สวัสดีค่ะนะพี่จะพาทุกคนนะ มาสร้างบุญสร้างกุศลนะ วันนี้ จริงๆแล้วการสวดมนต์เนี่ย จริงๆเราสวดตอนไหนก็ได้นะเอาเวลาที่แบ่งเวลาทำสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไร หรือแม้กระทั่งหลังจาก พักผ่อน เสร็จหรือแม้กระทั่งวันนี้อยู่ดีมดมันก็มาลงนะ มาลงแก้วพี่ซะงั้นนะคะเออแล้วพี่ก็เทน้ำลงไปนะ ใครไม่กลัวแต่ฉันกลัว <laughs> แต่ฉันไม่อยากมีเวรกรรมกับเขานะไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราจะพาทุกคนแบ่งบุญให้ตัวเองด้วยการสวดมนต์คาถามหามงคล นะคะทุกคน วันนี้ ในคำสอน ในสมุดธรรมะเนี่ยหลายเล่มที่พี่ได้อ่านเจอ แม้กระทั่งคำสอนของหลวงปู่โตนะ จริงอยู่ว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกคนต้องย่อมเจริญรุ่งเรืองได้เพราะมีความมานะบากบั่นขยันหมั่นเพียร และซื่อสัตย์สุจริตทั้งในการดำรงชีวิตประจำวันประกอบอาชีพรวมทั้งรักษากายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ถ้าว่าหากผู้ใดหมั่นสวดท่องคาถาอันเป็นมงคลเสริมเข้าไปแล้วยิ่งเสริมให้ชีวิตมีแต่ความก้าวหน้าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองยิ่งขึ้นไป วันหนึ่งพี่ได้สวด ในคาถาเนี่ย นะ ประมาณสามครั้งครั้งหนึ่งสวดแล้วก็อธิษฐานจิตว่าของเนี่ยยังขายไม่หมดเลย ลูกขออธิษฐานจิตให้มีผู้คนมาอุดหนุนพอเข็นไปสักพักก็มี ผู้ชายคนหนึ่งนะมาเหมาขนมหมดเลยสามร้อยกว่าบาท แต่เราก็มีสัจจะนะโอ้ยเราอยากจะเอาอะไรตอบแทนพี่เขาดีเนาะที่เขามาอุดหนุนเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเหล่านี้เขาไม่ต้องการอะไรหรอกนะ เขาเป็นคนชอบทำบุญแล้วเหมือนเรานี่แหละ เวลาที่เราจะทำบุญอะไรเนี่ยซื้ออุดหนุนซื้อสินค้าของกินของอะไรของใครโดยที่ทำให้จิตใจให้บริสุทธิ์โดยที่ ไม่ไม่คิด อะไรอะนะ ไม่คิดว่าเราซื้อด้วยความ ความคาดหวังว่าอยากจะให้เขากลับมาตอบแทนอะไรเรานะให้เราซื้อด้วยความใจที่บริสุทธิ์ ให้เราเป็นเพื่อนมิตรแท้เพื่อนแท้กับเขาอะ ส่วนเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า ก็แล้วแต่เขานะเรายังเป็นคนที่อยากจะได้จากของคนอื่นเลยแต่เราเนี่ยกลับไม่มีมีจิตใจที่อยากจะให้คนอื่นบ้างนะ เขาก็ คิดไม่แตกต่างเราหรอกค่ะเพื่อนๆอ่ะ ให้เราเนี่ย กี่โมงแล้วเหมือนจะหิวข้าวเนี่ย <laughs> อัดคลิปอัดคลิปอย่างเดียวเลยเนี่ยเออเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปหาอะไรกินก่อนนะเนี่ยค่อยมาทำก็ได้ หิวละ เดี๋ยวค่อยมาทำนะก็ ก็ขอโทษเขาแล้วกันขอโทษแล้วก็แบ่งบุญ บุญกุศลอันใดที่ทำมาก็ขอแบ่งบุญให้นะมดทุกตัวที่เราได้เห็นว่าเขาไปจากเราเนาะก็ขอให้เขาไปผุดไปเกิดเป็นนางฟ้านะอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเราไม่ได้ตั้งใจหรอกนะก็อโหสิกรรมให้เราเถอะนะอ่ะก็ทำให้เราสบายใจด้วยนะ เชื่อเถอะว่า ไม่มีสัตว์ใดอ่ะ ที่เขาอยากตายโดยที่เราทำร้ายเขาหรอก ถ้าคุณอ่านสมุดธรรมะหรือถ้าคุณไปศึกษาในเรื่องของคำสอน ของพระพุทธเจ้านะ ท่านก็จะสอนแล้วคุณก็จะเกรงกลัวต่อบาป ทั้งนี้ทั้งนั้น อ่ะ คุณจะเลิกหรือไม่เลิกพี่ไม่ไม่ได้ห้ามใครเลยนะเออคำสิ่งเนี้ยแต่ให้เราทำบุญให้เขา เออเราทำบุญให้เขาเราเราเขาให้ชีวิตเราเขาให้เรามีรายได้เขาให้เรามีอยู่มีกินดี เราก็หมั่นทำบุญให้เขาเพื่อให้เขาไปผุดไปเกิดนะ หัวอกเขาหัวอกเรานั่นแหละนะทุกคน ไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่สุขและได้ย่อมสงบนะคะทุกคนจริงๆแล้วเราสวดคนเดียวก็ได้แต่เราอยากให้คนอื่นมีความสุขไปกับเราด้วยนะคะพระรัตนตรัยสามชั้นโตเซนโตวลัม ธัมเมนะโตสันฐานี อ่านในใจแล้วกันนะ ภาวนาทุกคืนย่อมอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงจากเมตตา สร้างเมตตามหานิยมนักแล มีคาถาเยอะมากแต่อ่านบ่ออกเนาะเอาคาถาหลวงพ่อโตแล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีสีพรหมรังสีนามาเตโช มหาสัมมโนมหาปัญโยมหาลาโภ มหายโส สัมภาสิทธิภวันตุเตนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี หมั่นภาวนา ทานศีลภาวนาและลึกถึงพุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะหมั่นภาวนาจะทำให้มีความสุขอายุยืนและปรินิพพาน คาถาบูชาพระสมเด็จ ถ้าไม่สวดก็ห้ามไปคาถาเมตตามหานิยมจดเอานะคะถ้าสำหรับใครที่อยากได้ทางเมตตามหานิยม บอกเลยดีจริงๆค่ะนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานี ทายินดียะอินดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาอินดูด้วยนะโมพุทธายะเมตตา มหานิยมประเสริฐนักแล เพเมตตาค่ะ อีทังบุญญพลัง อานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ ขอผลบุญนี้จงแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วขอให้อโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป ขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงเทพเจ้าทั้งหลาย ที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ก็ดี นอกจากนี้ ก็ดีทั่วสากลพิภพจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทพพรหมทั้งหลาย ภูตผีปีศาจทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ก็ดี อยู่บ้านของข้าพเจ้าก็ดี ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข และขอบุญกุศลนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้อง มิตรสหายของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสยามาธิราช ทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ขอพลานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีกินดีมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป และได้เข้าถึงซึ่งปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ทุกคนคะวันนี้อยากจะให้ออกมาทำความดีกันค่ะนะ หรือถ้าวันนี้เราอยากจะมีรายได้มีอิสรภาพทางด้านการเงินก็ต้องเข้ามาขายของออนไลน์ค่ะ เราอย่าไปติดตามคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ เราติดตามเฉพาะคนที่ประสบความสำเร็จ เพิ่นสิบอกแนวทางให้เราประสบความสำเร็จได้ เกิดมาตัวเปล่า ตายไปตัวเปล่า มีบุญกับบาปที่ติดตัวไปเท่านั้น แม้ทองเลี่ยมฟันก็เอาไปไม่ได้ คาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศสวดแล้วดีมาก แต่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาก่อน คาถาของพระสังกัจจายน์พระศรีวลีเนาะ ที่ไหว้แล้วก็ หรือแม้กระทั่งสวดคำแค่นี้ก็ได้ถ้าเรานะ อ่ะ ของหลวงพ่อพระสังกัจจายน์ที่พี่บูชานับถืออยู่นะ พี่ไหว้เป็นประจำ อิมินาสการีนะสาวกสังโฆกัจจายนะเถโรมหาเตชะนะวันโตพุทธพุทโธภวโหปาลิติตาโลอิทธิฤทธิติตะมรณังสรณังคฉามิ สีวลีจะมหาเถโรเตวนาปาภูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโรยักขาเทวภูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระสะเอตังคุณังสวาราพังพวันตุเม ควรมีห้องพระไว้ต่างหากเวลาเช้าเย็นจุดธูปเทียน บูชาและสวดคาถานี้ทุกวันอย่าได้ขาด และไม่ควรให้เด็กๆเล่นโคมคามหรือกระเทือนในสถานที่นั้น อาจจะไม่ต้องสวดหมดนะทุกคน แค่แค่เราอ่านสมุดธรรมะเนี่ย แค่ให้เรารู้ว่าเออคนเราเนี่ย พี่นี่ก็มีกรรมของพี่นี่เหมือนกันเนาะ เราก็มีกรรมของเรา แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้ผลกรรมนั้นทำร้ายตัวเรา เราก็ต้องหยุดทำแล้วก็สร้างบุญกุศลนี้ยิ่งขึ้นไป จะไปหาซื้ออะไรมากิน แล้วจะทำให้คุณมีความสุข ปกติอ่ะตัวพี่นี่เองเนี่ยก็จะระลึกถึงองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ เวลามีเกิดอะไรขึ้นก็จะสวดคำว่าโอมศรีคเนสายะนะมหา ขอให้องค์พ่อจงนะ ให้การทำงานของลูกราบรื่น ค้าขายดี มีกัลยาณมิตรมากมายมาเกื้อกูล inbox มาสั่งซื้อสินค้าของลูกที่ลูกขาย หรือแม้กระทั่งความรู้ที่ลูกให้เนี่ย ลูก ให้ด้วยหัวใจนั่นแหละ ไม่ได้คาดหวังอะไรจากใครเลย แต่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า นะ อยากจะให้ทุกคนมาสร้างทำบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน บางทีชีวิตคนเรา เราจะสมมติว่าวันนี้เราอยากมียอดขายเยอะขึ้นอ่ะ เราจะสร้างบุญแค่ใส่บาตรทำบุญแบบ แค่แบบนั้นเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องออกมาทำความดีทำคอนเทนต์แบบนี้ออกสื่อแบบนี้ นะ มีคนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะคุณก็จะมีรายได้มากขึ้นอ่ะ เขาคำว่าเอาความมะน่ะคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเรียนรู้มาแล้วเอามาแบ่งปันผู้คน หรือแม้กระทั่งเราไปเรียนรู้สายกฎแรงดูดกฎจักรวาลใช่ไหมเราได้อะไรจากการเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเรามีผลลัพธ์อะไรเราก็ลงมือทำจนมันได้ผลลัพธ์จริงๆ แล้วเราก็ออกมาบอกต่อคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะพี่ไปแล้วนะไปหาอะไรกินก่อนบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะหิวมากเลยเนี่ย เออหักเจ้าของ